ช่องวัน Rabbit Studio ยำยำจัมโบ้ เสนอ สนับสนุนโดยยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งน้ำข้น อยากแซ่บก็บอกหลุดกรอบไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการซุปตาโซเชียล ส่วนวันนี้ครับจะเป็นคิวของดาราคนไหน และมีกิจกรรมอะไรนั้นต้องไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ พบกับจุและรายการซุปตาโซเชียลค่ะ วันนี้นะคะซุปตาของเรานะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มอารมณ์ดีดีกรีพันล้านก็ว่าได้นะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ พูดมาขนาดนี้แล้วนั่นก็คือพี่เผือกพันล้านนั่นเองนะคะ
ผมดีเจเผือกนะครับจาก 94 EFM ครับ ปกติเป็นคนชอบสะสมของเล่นครับ ว่างๆก็จะไปเดินล่าของสะสมอะไรที่เรายังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยฮะอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับตัวโจ๊กเกอร์ครับ มันเท่ดีครับ ตัวร้ายเท่กว่าพระเอกครับ เป็นคนชอบตัวร้ายครับ
ช่วงหน้ามาย้อนวัยกับน้องจูกันครับ
อยากรู้ว่ารออะไรนะ ก็กล้าไปเลยได้ไหมล่ะ ถ้าอยากจะมันมันมันก็เอาให้มันสุดใจ อยากแซ่บก็บอกหลุดรอบไปเลย ถ้าอยากจะฟันฟันฟันก็ไม่ต้องกลัวอะไร อยากแซ่บ
ยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งน้ำข้น
และต้มยำกุ้ง
แซ่บจากส่วนผสมจริงถึงใจไวมัน ลองแล้วแซ่บจริง ลองเลย ยำยำจัมโบ้ความสุขคำโต
และตอนนี้นะคะที่นั่งอยู่ข้างๆจูนะคะ ก็คือคุณแพรนะคะ เจ้าของร้าน Playhouse นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหอย่างที่รู้กันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ย Playhouse เรียกได้ว่าแหล่งรวมแบบว่าโมเดลของเล่นความเป็นมาที่เปิด Playhouse มานี่เป็นยังไงมาบ้างคะ
ค่ะ อันแรกก็คือทางแพรกับน้องชายแล้วก็ที่บ้านชอบไปดิสนีย์แลนด์เอ้ยได้ยินเสียงเป็นคนไทยหมดเลยนะที่มาทำไมคนไทยชอบมาที่นี่ คนไทยชอบดิสนีย์กระแสมันมีมาตลอดนะ แต่ทำไมไม่มีใครทำงั้นเราเป็นเจ้าแรกที่ทำละกัน ส่วนใหญ่เรานำเข้าจากทั่วโลกจริงๆ เราจะมีทั้งอเมริกา มียุโรปก็มีอังกฤษกับสวีเดนก็มีทางเอเชียก็จะมีญี่ปุ่นฮ่องกงเกาหลีไต้หวัน
ก็คือเรียกได้ว่า
ทั่วโลกจริงๆ
เลยก็ว่าได้
ใช่
ที่ Playhouse เนี่ยค่ะแบ่งเป็นกี่โซนกี่ประเภทบ้าง
ค่ะหลักๆ เราก็แบ่งเป็น 2 โซนเลยก็คือเราจะแบ่งเป็นโซนที่เป็นดิสนีย์แต่โซนนี้ซึ่งจะเป็นโซนอาณาเขตของเด็กผู้ชายก็คือจะเป็นแบบสาย designer toy สายของสะสม
สวยๆหน่อยว่าเท่ๆ
เท่ๆหน่อย
อย่างนี้พี่แพรมีของสะสมที่ประทับใจมากตัวนี้
จริงอยู่หลังตู้นี้เลยค่ะ
จริงเหรอ
จะเป็นตัวทองอันนี้
อุ้ยนกฮูกเนี่ย
ใช่นกฮูกสีทองนกฮูกจะเรียกเป็นโอเมนจะมีแค่ตัวเดียวในโลก
ฟังมาประมาณหนึ่งแล้วอยากจะเข้าไปมุมน่ารักน่ารักดิสนีย์บ้างแล้วอะไรอย่างนี้ขอเดินดูของน่ารักในร้านพี่
ได้เลยค่ะ
ไปดูกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
นี่ค่ะที่พี่เผือกชอบนะคะตัวโจ๊กเกอร์นั่นเอง
การสะสมโมเดล นอกจากจะเป็นความชอบส่วนบุคคลแล้วนั้น ยังเป็นการผ่อนคลายความเครียดอีกทางหนึ่งด้วยเลยครับ เพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าคนไทยนั้นป่วยด้วยโรคเครียดนี้แล้วกว่า 13 ล้านคนกันเลยทีเดียว ถือเป็นภัยเงียบที่น่ากลัวเชียวเลยครับ และที่สำคัญการสะสมโมเดลยังช่วยเสริมสร้างสมาธิให้กับผู้ที่เล่น หรือว่าผู้ที่สะสมอีกด้วยเลยครับ ร้าน Playhouse ตั้งอยู่ที่ชั้น 3 โซนวินเทอร์ ศูนย์การค้าสยามสแควร์วัน การเดินทางนั้นสามารถวิ่งมาตามเส้นทางถนนพระราม 1 ศูนย์การค้าสยามสแควร์วันครับ จะอยู่ตรงข้ามห้างพารากอน หรือว่านั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีสยามก็ได้เลยแหละครับ
และตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยพี่แพรเนี่ยเขามีของพิเศษมากๆ
ค่ะเผอิญวันนี้เรามีตัวทศกัณฐ์มาโชว์ซึ่งตัวเนี้ยยังไม่มีรายการไหนได้ถ่ายยังไม่มีใครได้เห็นตัวจริงทุกคนจะเห็นแต่ในรูป
นะ special สุดๆ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะอยากแซ่บก็บอกหลุดกรอบไปเลยนะคะและที่สำคัญต้องขอขอบคุณพี่แพรค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้นะคะทางรายการซุปตาโซเชียลของเรานะคะก็มีประกาศนียบัตรมามอบให้ด้วยค่ะยังไงนะคะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะว่าในครั้งหน้าค่ะจะพาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมอะไรนั้นนะคะในรายการซุปตาโซเชียลค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ